สวัสดีครับพบกับสุรข่าววอลเลย์บอลเราเริ่มต้นกันที่ หวายตำนานมาเองแม่ออนมาแล้วนะครับช่วยน้องซ้อมสนุกสุดเหวี่ยงก่อนลุย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สองนะฮะ บรรยากาศการซ้อมล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ออนอุมาช่วยซ้อมก่อนบู วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง ชมบรรยากาศการซ้อมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราได้แม่ออนออนอุมาสิทธิรักษ์นะครับหนึ่งในเจ็ดเซียนช่วยซ้อมก่อนบู วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สองความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสี่สัปดาห์ที่สองโดยผลงานสัปดาห์แรกแพ้สี่นัดรวดแพ้อเมริกาเซอร์เบียแคนาดาและเกาหลีใต้ยังไม่มีคะแนนนะฮะหลังอันดับที่สิบห้านะครับจากทั้งหมดสิบหกชาติอีกทั้งอันดับโลกก็ตกไปอยู่อันดับที่สิบสี่โดยเหลือเพียงคะแนน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คะแนน ล่าสุดสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยคลิปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมภายใต้การนำทีมของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคและทีมงานสตาฟโค้ชโดยมีโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไก่เข้ามาเสริมอีกแรง นอกจากงานนี้เรายังได้ออนอุมาสิทธิรักษ์หนึ่งในเจ็ดเซียนตำนานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเข้ามาช่วยน้องๆในการซ้อมในวันนี้ด้วยนะฮะ ก็ ต้องรวมใจกันไปหนึ่งนะฮะกลมเกลียวกันขอขอบคุณแม่ออนด้วยนะจ๊ะที่มาซ้อมให้กับน้องๆนะฮะจะได้เสิร์ฟกันแรงเต็มฝ่ามือกันเลยทีเดียว เราไปต่อกันที่ กรี๊ดนุกนิกผงาดยึดบัลลังก์มือเซตแทนชมพู่ส่วนน้องเพียวคืนสนาม วี เอ็น แอล สนามที่สองนะฮะ วี เอ็น แอล สองพันสี่ สนามที่สองนุกนิกยึดมือหนึ่งเซตเตอร์แทนพรพันธ์เกิดปาดและก็มีลุ้นได้อัชรพรคืนสนามด้วย สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับยืนยัน วี เอ็น แอล สองพันสี่ สนามที่สองนุกนิกยึดมือหนึ่งเซตเตอร์แทนพรพันธ์เกิดปาดที่เจ็บข้อมือมีลุ้นได้ตัวอัชรพรคงยศคืนทัพอีกด้วย ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่สองโดยผลงานสัปดาห์แรกแพ้รวดสี่นัดยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับที่สิบห้าโดยมีทั้งหมดสิบหกชาติอีกทั้งอันดับโลกก็ตกไปอยู่ที่อันดับที่สิบสี่ของโลกล่าสุดนะครับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรื่องเซตเตอร์มือหนึ่งคนใหม่หลังชมพู่พรพันธ์เกิดปาดที่เจ็บข้อมือจากเกมที่แพ้แคนาดา หนึ่งสาม และความพร้อมของน้องเพียวอัชรพรคงยศสำหรับเกมในสัปดาห์ที่สองนะครับ รายงานรู้ว่าการซ้อมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในวันที่สองหลังจากกลับจากกรุงนครริโอเดจาเนโรภายใต้การคุมทัพของโค้ชยะณัฐพันธ์ศรีสมุทรนาคและทีมงานสตาฟโค้ชได้มีโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไก่เข้ามาเสริมอีกแรงโดยสนามที่สองครับได้ปรับให้นุกนิกณัฐนิชาใจแสนมาเป็นเซตเตอร์ตัวหลักแทนที่ ชมพู่พรพันธ์เกิดปาดที่เจ็บข้อมือจากเกมที่แพ้แคนาดาหนึ่งต่อสามเซตและได้เรียกเนยกนกพรแสงทองเซตเตอร์ดาวรุ่งจาก ยู ยี่สิบ ปีในวัย สิบเก้า ปีที่เคยผ่านเวทีชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า ปีเมื่อปีที่แล้วเข้ามาช่วย มีโอกาสที่เพียวอัจฉราพรคงยศจะได้กลับมาช่วยทีมในสัปดาห์ที่สองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องหารือกับทีมสตาฟโค้ชรวมถึงโค้ชออสด้วยเพื่อร่วมประกันและประเมินผู้เล่นสำหรับสัปดาห์ที่สองซึ่งการซ้อมวันนี้มีพี่ออนออนอุมาสิทธิรักษ์เข้ามาช่วยน้องๆด้วยสำหรับการประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรที่แจ้งผ่านเฟซบุ๊กเมื่อสองวันก่อนล่าสุดได้รับการยืนยันว่าคุณสมพรชัยเมืองยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยได้ระงับตั้งแต่แรกแล้วพร้อมกันนี้ได้สั่งการให้ลงมาช่วยแก้ไขสถานการณ์ของทีมชาติไทยในสองสัปดาห์ที่เหลือรวมถึงการได้เล่นในรอบ The Final ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้อีกด้วยนะฮะ ด่วนโค้ชออสเสริมเรียกเนยแทนชมพู่วอลเลย์บอลหญิงไทยซ้อมวันที่สองโค้ชออสนะครับเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกร เข้ามาเสริมในการซ้อมให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดทำศึกเนชั่นลีกสนามที่สองส่วนเนยกนกพรถูกเรียกแทนที่ชมพู่พรเงินเกิดปาก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับฝึกซ้อมวันที่สองหลังจากกลับมาจากประเทศบราซิลภายใต้การคุมทีมของโค้ชยะ โดยมีโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรเข้ามาเสริมอีกแรงเพื่อเตรียมการแข่งขันสัปดาห์ที่สองที่มาเก๊าล่าสุดปรับให้นุกนิกณัฐชิญาใจแสนมาเป็นเซตเตอร์แทนชมพู่ เกิดปาดที่เจ็บข้อมือจากเกมแพ้แคนาดาและเรียกตัวเนยกนกพลแสงทองเซตเตอร์ดาวรุ่งจาก ยู ยี่สิบ ปีในวัย สิบเก้า ปีที่เคยผ่านเวทีชิงแชมป์โลก ยู สิบเก้า ปีเมื่อปีที่แล้วเข้ามาช่วยด้วยนะฮะ เราปิดท้ายกันที่อัปเดตอันดับโลก สิบหก ชาติใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ หลังจบสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยของเราจะลงสนามสัปดาห์ที่สองที่มาเก๊าพบกับสาธารณรัฐโดมินิกันอันดับที่เก้าของโลกในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี โดยล่าสุดเรามาเช็คอันดับโลก สิบหก ชาติใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ หลังจบสัปดาห์ที่หนึ่งกันหน่อยนะครับ โดยอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับยังเป็นทีมชาติตุรกี โดยมี สามร้อยแปดสิบจุดเก้าสาม คะแนน อันดับที่สองของโลกบราซิล มีคะแนนอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดหกแปด คะแนน อันดับที่สามของโลกโปแลนด์มี สามร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดสาม คะแนน อันดับที่สี่ของโลกสหรัฐอเมริกา สามร้ ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด คะแนน อันดับที่ห้าของโลกทีมชาติอิตาลี สามร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ดเก้า คะแนน อันดับที่หกของโลกจีน สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง คะแนน อันดับที่เจ็ดของโลกทีมชาติเซอร์เบีย มีคะแนน สามร้อยยี่สิบแปดจุดศูนย์สอง คะแนน อันดับที่แปดของโลกญี่ปุ่น มี สามร้อยสิบสี่จุดหกหนึ่ง คะแนน อันดับที่เก้าของโลกสาธารณรัฐโดมินิกัน มี สองร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ คะแนน อันดับที่สิบของโลกแคนาดา มี สองร้อยเก้าสิบจุดหกหนึ่ง คะแนน อันดับที่สิบเอ็ดของโลกทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ หรือว่าทีมชาติเนเธอร์แลนด์มี สองร้อยแปดสิบหกจุดหกเจ็ด คะแนน อันดับที่สิบสองของโลกเยอรมนี สองร้อยยี่สิบสามจุดสามแปด คะแนน อันดับที่สิบสี่ของโลกทีมชาติไทย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ คะแนน อันดับที่สิบห้าของโลกฝรั่งเศส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดศูนย์ คะแนน อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของโลกบัลแกเรีย หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหนึ่งเจ็ด คะแนน อันดับที่สามสิบเจ็ดของโลกทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่งร้อยสี่จุดห้าเก้า คะแนนนะครับ นี่คือสรุปข่าววอลเลย์บอลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
Crack it.